สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม บี เค บี เค เอฟ เอฟ แล้วครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาสอนยิงหัว ปืนนี่สามปืนนี้แหละครับเนี่ย เนี่ย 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 แล้วก็ปืนนี้สามปืนนี้ครับ ผมเคยอัดคลิปนี้ไว้แล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นของเมื่อวานตอนที่ยังชุดนี่ยังไม่เข้ามา ผมมองว่ามันสวยนะนะชุดนี้ แต่ว่าเมื่อวานมันชุดยังไม่เข้ามา ผมอัดไว้แล้วผมทำเสร็จสอนอะไรเรียบร้อยแล้วไง แล้วผมเผลอไปลบไฟล์มันทิ้งต้องเอาใหม่อ่ะผมก็จะมาสอนใหม่นะครับ เฮ้ย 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 เออให้มันเถอะครับ กูเสียวอ่ะ นี่ครับ การวางเป้านะครับ ผมจะเริ่มสอนจากการวางเป้านะครับ ให้ทุกคนวางเป้าไว้กลางหน้าอกแล้วก็กระตุกขึ้นเบาๆแบบนี้ครับ ถ้าทำในระยะไกลมันจะติดดีมากเลยครับ พวกปืน เอ เค Desert เนี่ย การตั้งค่าก็ตามที่ตัวเองถนัดเลยครับ ส่วนของผมเล่นใน Samsung ครับ ผมก็จะปรับแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็นลูกซองใช่ไหมครับ ผมแนะนำให้ทำไประยะใกล้แล้วก็กระตุกเบาๆแบบนี้ครับ ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ แล้วมันก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ไปดู Highlight ที่ผมทำไว้นะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.